ร้านที่ผ่านไปทีไรก็คนแน่นทุกที
น่าจะเพราะว่าเขาก็มีอาหารทอดอาหารสดหลากหลายให้เลือกชีสไม่อั้น
วันนี้เลยต้องเข้าไปลองหน่อยค่ะ เราไปสาขาพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะคะ ที่นี่เขามีทั้งลัคกี้สุกี้แล้วก็ Lucky BBQ ค่ะ วันนี้ลัคกี้สุกี้คนเยอะมากเราเลยเลือก Lucky BBQ กันค่ะ
ไหนบุญเกินแล้วเนี่ย
สูงเกิน ร้อยยี่สิบ เป็นราคาผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีสแกนสั่งไม่มีของหวานเพิ่มเติมค่ะ แต่สั่งไอติมได้ เรามาตักอาหารแค่โซนตรงนี้ล่ะค่ะ มีแค่โซนที่เราเห็น ไม่ได้ว่าดูเยอะมาก แต่อาหารก็มีครบหลากหลายอยู่นะคะ มีทั้งเนื้อและหมูนะคะ มีครบให้เราเลือกได้หลากหลายแหละค่ะ
ริบอาย อันนี้เป็นใบพาย
ที่สำคัญคือเขาอะให้ชีสแบบไม่อั้นด้วย บางที่เป็นบุฟเฟต์แต่ไม่มีชีสใช่ไหมคะ เราก็ต้องสั่งชีสเพิ่ม น้ำก็หลากหลายนะคะ แม่ชอบชาพีชมากอร่อย
เอาอะไรคะ นี่แม่ตักเผื่อบุญ หนูทำน้ำจิ้มเลยลูก คะ คนเยอะมากเลยเนาะ ปกติคนเขาเยอะอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ แม่กินย่างอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินชีสเลย
<laughs> อร่อยไหม
Summer Winter Autumn Summer Winter
เชลชีสเริ่มได้แล้วนะบุญ หอยเชลล์ชีส
เรียกให้เปลี่ยนกระทะได้ฟรีนะคะ
เหรอคะ
เฉลี่ยแล้วราคาคนละ สามร้อยหกสิบสอง บาทค่ะ สรุปแล้วรสชาติโอเคค่ะ อิงบุญชอบมากที่ว่ามีชีสไม่อั้น แต่สำหรับแม่คิดว่าราคาเนี้ยไม่ค่อยคุ้มค่ะ เพราะว่าแม่แพ้กุ้งด้วย แต่ว่าคนที่กินกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้ กินฟินๆนี้น่าจะคุ้มเลยนะคะ